หืม TikTok Shop นะจะเป็นนายหน้า อูสินค้าตั้งเยอะตั้งแยะเลยอ่ะ แล้วฉันจะเลือกสินค้ายังไงดีนะเนี่ย ให้ได้ค่าคอมสูงๆ แล้วก็มีเนาะฉันก็เห็นหลายคนเนาะเขาบอกมีร้านค้าหลายร้านก็เท ดึงสินค้าออก บางทีก็สินค้าก็หมดสต็อกแล้วฉันจะเลือกร้านค้าไหนดีนะที่นิสัยดีดีและมีสินค้าสต็อกเยอะ
อ้าวน้องน้ำตาลวันนี้ทำอะไรครับ อ๋อจะสั่งของจาก TikTok Shop ใช่ไหมผมฝากสั่งของด้วยสักชิ้นสองชิ้นได้ไหมครับ
ๆอาจารย์เกียรติ น้ำตาลไม่ได้จะซื้อของจาก TikTok Shop นะคะวันเนี้ยแต่น้ำตาลน่ะกำลังดูสินค้าอยู่ค่ะอาจารย์เกียรติจะมาทำเป็นนายหน้า จะดูว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยให้ค่าคอมเยอะๆแล้วก็ดูว่าจะเอาของจากร้านค้าไหนนะคะที่นิสัยดีไม่เทอ่ะเพราะน้ำตาลนะก็ไปรู้มาว่ามันมีบางร้านที่เขาเทก็ดึงสินค้าออกเขาลดค่าคอมพวกเนี้ยค่ะไม่รู้จะทำไงกับอาจารย์
จะเลือกสินค้ามาขายใช่ไหมทำอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมสอนให้มาเอาโทรศัพท์มา
นี่ค่ะอาจารย์เกียรติ
กรณีที่เวลาเราจะเลือกขายสินค้าในตัว TikTok Shop ในการเป็นนายหน้านะครับเวลาเราเข้ามาในหน้าตลาดสินค้าถูกไหมนะครับน้องตาลสังเกตนะครับเนี่ยนี่คือจุดสังเกตที่เราจะเลือกสินค้าไหนได้ที่มีความน่าสนใจนะครับกรณีที่ขายสินค้าที่เป็นขายง่ายขายดีเราอาจจะเลือกลักษณะของที่เป็นเมนูนี้นะครับหรือนะครับที่เป็นสินค้าสุดยอดขายดีเนาะนะครับหรือกรณีที่เป็นสินค้ากลุ่มมาแรงนะครับลักษณะตัวนี้เป็นตัวโปรโมชั่นนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะตาม condition ตามเงื่อนไขที่น้องน้ำตาลว่ามาก็คือว่าอยากได้ร้านค้านะครับที่ให้คอมมิชชั่นสูงๆแล้วก็ร้านค้าที่นิสัยดีเนาะไม่เทนะครับผมแนะนำให้น้องน้ำตาลครับมาดูที่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับที่คำว่ากรองนะครับที่คำว่ากรองเนี่ยคือมันจะเป็นการกรองข้อมูลของร้านค้านะครับว่าเราอยากได้แบบไหนเรากดเข้าไปที่กรองนะเราก็จะเห็นนะครับว่านี่ในหมวดของราคาอยากขายของราคาประมาณเท่าไหร่นะครับอัตราค่านายหน้าเนี่ยอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับการขายสินค้าที่ร้านค้าขายออกไปแล้วเนี่ยขายได้กี่ชิ้นนะครับระดับคะแนนของร้านค้าเนี่ยนะครับ เขาอยู่ในระดับเลเวลที่เท่าไหร่นะครับก็แนะนำว่าให้เลือกในหมวดของตรงนี้นะครับเราลองมาเลือกกันดูนะครับสินค้าเนี่ยที่ขายดีนะครับในหมวดช่องทางของตัว TikTok เนี่ยอยู่ range ราคาเนี่ยก็ประมาณ 200 ถึงประมาณ 400 400 ถึงประมาณ 600เนี่ยเลือก range ประมาณนี้นะผมยกตัวอย่างนะครับนะครับ400 ถึงประมาณ 600นะครับราคาที่เราอยากจะนำมาขายนะครับนายหน้าน้องน้ำตาลเนี่ยอยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับราคามาตรฐานเนาะนะครับที่เป็นค่าคอมมิชชั่นมาตรฐาน 3% 3-5% 5-10% 10-15% หรือมากกว่า 15% นะครับหรือเราจะระบุของเราเองนะ 20-30% ว่านไปนะครับอยากได้เยอะๆนะลองดูตรงนี้นะครับสมมุติมากกว่า 20 มากกว่า 15% นะครับขายได้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับต่ำกว่า 50 50 ถึง 100 100 ถึง 500 500 ถึง 1000 หรือมากกว่า 1,000 ชิ้นนะครับสมมุติเราเลือกตัวอย่างที่ตรงนี้นะครับเลือกตัวอย่างที่ตรงนี้นะหรือตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับคือถ้าเขาขายออกไปเยอะๆแสดงว่าเนี่ยโอกาสการขายได้เราเนี่ยก็มีเยอะขึ้นถูกไหมเพราะสินค้ามาอยู่ในกระแสแล้วนะครับอาจจะมากกว่า 1,000 ก็ได้ผมให้เล้งตรงนี้ก่อนละกันนะครับ500 ถึง 1,000 ชิ้นนะครับระดับคะแนนร้านค้าดีนะครับ 3.9% นะครับระดับคะแนนเนี่ยมาจากเรื่องของอะไรบ้างครับลูกค้าคอมเมนต์นะครับลูกค้าคืนนะครับลูกค้าไม่รับสินค้าลูกค้าเคลมอะไรต่างๆนะครับการส่งไวการตอบไวคือยิ่งถ้าได้คะแนนเยอะๆเนี่ยความน่าเชื่อถือของสินค้ามีสูงนิสัยของร้านค้าก็ดีถูกไหมเขาไม่คืนเขาไม่ดึงราคานะครับเขาไม่ปลดของนะครับของไม่หมดสต็อกนะครับผมก็แนะนำว่าให้เลือกที่แบบเป็นยอดเยี่ยมเลยนะครับเจนสังเกตนะตามเงื่อนไขที่เราวางไว้เนี่ยก็จะมีร้านค้าอยู่สักประมาณ 17 ร้านค้านะครับลองดูลองปรับดูนะลองปรับดูนี่ฮะมี50ร้านค้านะครับ ถ้าเราเลือกราคานะมี50ร้านค้านะครับเห็นไหมนะครับ ก็ลองไปดูนะครับมันก็จะปรากฏตัวรายการสินค้าขึ้นมานะครับให้น้องน้ำตาลเลือกนะครับว่าจะเป็นกลุ่มไหนสินค้าไหนก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นสินค้ารวมๆนะน้องน้ำตาลก็สามารถไปเลือกที่เป็นกลุ่มประเภทนะ category ของสินค้าได้ด้วยนะครับใช้การกรองเหมือนกันเลยนะครับ โทรศัพท์นะครับหรือเป็นความสวยความงามนะครับเครื่องใช้ส่วนตัวนะเสื้อผ้าสตรีนะเสื้อผ้าสตรีก็ได้นะครับเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับเครื่องใช้ภายใน บ้านก็มีนะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เครื่องครัวนะครับรองเท้านะคือมีเยอะนะครับเราก็ไปเลือกกรองตามเงื่อนไขอยากได้กลุ่มไหนก็ไปใส่เงื่อนไขเพิ่มเติมเอานะครับน้องน้ำตาลลองไปทำดูนะครับอย่างนี้ครับได้ค่าคอมสูงได้ร้านค้าที่นิสัยดีๆนะครับไม่โดนเทแน่นอนครับ
อาจารย์เกียรติขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลนะ จะนำวิธีในการกรองหาสินค้า ได้ค่าคอมสูงสูงไปดูร้านค้าไหนนะ ที่นิสัยดีๆได้คะแนนเยอะๆคราวนี้แหละน้ำตาลเอ้ย ได้มีสินค้าค่าคอมสูงๆกับเขาแล้ว แล้วก็จะได้มีร้านค้าที่นิสัยดีส่งของให้ไม่เทมีสต็อกเยอะไปหมดเลย สบายเลยฉันคราวนี้ ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ วิธีการในการทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ อย่าลืมติดตามช่องอาจารย์เกียรติรัตน์ไว้นะคะ และธุรกิจไหนที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์โดนๆแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วิธีดูดเงินจากกระเป๋าลูกค้าด้วยวิชาคอนเทนต์รับรองค่ะโดนแน่นอนค่ะ